เป็นเกียรติมากเลยนะครับที่มางาน
เช่นกันนะครับมีความสุขมากๆนะครับ
ตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
<laughs> เชิญค่ะ อืม
แม่แม่ นู่นพี่นวลมาแต่งตัวโคตรได้เลยแม่
ตายแล้วใครเนี่ยแต่งตัวบอกยี่ห้อจริงๆเลย มาผิดงานหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเป็นแขกของเธอ
เออ เท่าที่จำได้เนี่ยนะน่าจะเหมือนเป็นเพื่อนของเจ้าจอมนะเป็นเพื่อนเก่าอะแต่ไม่ได้สนิทอะไรมากหรอกเธอ
นวล
แม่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 หนูว่านะคะแม่ใจเย็นๆก่อนแม่ไปกันนะเกดนะข้างในไปดูแลแขกผู้ใหญ่เดี๋ยวทางนี้หนูกับเจนจะจัดการเองนะ
ใช่ใช่แม่ข้างในแขกเยอะเลยแม่เข้าไปก่อนนะแม่
แม่ ไปแล้ว
เออ ใช่จริงๆด้วยเกด จริงๆอ่ะตรงนี้ให้เด็กๆจัดการไปไม่ได้เราไปดูแขกผู้ใหญ่กันนะไปไปกันเลยเถอะ
แต่เพื่อนเก่าของตาจอมคนนี้มันถึงเนื้อถึงตัวจริงๆเลยนะเนี่ย
เท่าที่พอจำได้สติมันไม่ค่อยดีอ่ะอย่าไปถือสามันเลยไปไปเถอะเธอไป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 
ยินดีด้วยนะจอม ไหนเธอเคยบอกว่า ไม่ชอบชุดทักซิโด้ไง เห็นไหมฉันเคยบอกแล้วเธอใส่ชุดทักซิโด้แล้วต้องหล่อแน่ๆ อุ๊ย เจ้าสาว
นวล
ได้เจอกันสักทีนะคะคุณเปลแก้ว ได้ยินจอมพูดถึงคุณมานานแล้วค่ะ
ค่ะ คุณ
แสงนวลค่ะ ฉันเป็น
เพื่อนสมัยมัธยมหนักเปร ไม่ได้เจอกันตั้งนาน แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาด้วย
จะไม่มาได้ยังไงล่ะ งานแต่งของเธอทั้งทีนะ อีกอย่าง ได้การ์ดเชิญเราด้วย ถ้าไม่มาก็เสียมารยาทแย่ อ่ะรับไปสิ ฉันช่วยค่างาน
พี่ลีครับเดี๋ยวเชิญคุณแนวไพรเข้างานดีกว่าครับ ตามสบายนะครับคุณแนวไพร
ครับ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ เปรจ๊ะเดี๋ยวจอมขอคุยกับเพื่อนหน่อยนะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน อยากคุยอะไรด้วยนิดหน่อย นะจ๊ะ
โอ้ย ให้เกียรติงานแต่งหน่อยสิจอม เรื่องของเราสองคนเนี่ย เอาไว้คุยกันวันไหนก็ได้ เนาะ ฉันเข้าไปในงานก่อนนะ
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแล้วเธอกลับทำให้ใจลำบากคิดว่าเธอเก็บรักไว้เพียงแค่